แก่อยากเซิร์ฟแล้วครับ มาแล้วครับ Carver ครับ นี่ Carver CI นะครับ Black Beauty นะครับ Channel Island ขนาดบอร์ด สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ นี่ลายข้างหลังนะครับ Truck นะครับ ทรัค CX นี่ ลายสวยนะครับ ไป เดี๋ยวไปลองกัน อันนี้ก็ใส่การกระแทกเพิ่มมานะ หน้าหลังนะนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ล้อเดิม bushing เดิมนะครับ อันนี้ของช่างมดนะครับ ช่างมด DJI นะครับ เดี๋ยวยืม test เลยครับล้อล้อมี concave ได้ปะนี่ล้อล้อตรงกลางนะครับ อืม ไป ลอง ไป อันนี้เป็น Carver นะครับ ตัว CX ที่เป็น bushing นะครับ ที่ตรงนี้นิยมเล่นกันนะครับ feeling แรกเลย ผมขึ้นมาคือถ้าเราเล่น bushing เนี่ยทั่วไปก็จะรู้สึกว่ามันออกตัวมันต้องเดินๆหน่อยนะครับ พวกสปริงอย่าง ซี เซเว่น เนี่ยก็จะนุ่มกว่า ที่ผมเล่น bushing ของตัวอื่นมาซิกซิกหรือว่าอะไรแอนอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นออกตัวต้องหนืดหน่อย พอความเร็วมาก็จะดี แต่อันนี้อันดับแรกเลย คือคือแม่งออกตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เออ
มีให้ลองหลายแผ่นนะครับผม
เออนี่ครับ อันนี้ก็เจ้าของครับ ช่างมดช่างมดช่างมด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับ อ่า อันเนี้ยแล้วหนึ่งก่อน อันเนี้ยคือ CX แม่งออกตัวแล้วแม่งดีเลย ออกตัวไม่หนักแรงด้วย นุ่ม แล้วอัดเร็วๆก็ดีนะครับ นะครับ เมื่อกี้ลองไปรอบแล้วนะครับ มี feeling เลยนี่ เดี๋ยวนี่บูแฮตต่อเลยไหมเล่า อันนี้ดูช่างมดเซิร์ฟก่อน นี่ โอ้ไงครับ อ่า ต่อครับ ลองดู เออ เล่นดีไว้ CX ตัว CX นุ่มนะครับ ใครกลัว CX ของตัว Carver จะแข็งนะครับ นุ่มเลยนะครับ เดิมๆ นุ่มเลย แล้วก็ปั๊มออกตัวง่ายด้วยไม่หนักเท้าด้วยนะครับ เออ นี่แตกต่างเลย แตกต่างจาก แตกต่างจาก CX ของของจีนทั่วไปแน่นอนนะครับ นะครับ นี่ นี่ผมขึ้นเนินนะตอนนี้ ต้องต้องต้องช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกที่สนามก็เยอะอยู่ อ่า ไปครับ เดี๋ยวทางตรงตรงนี้ นิดนึงเราจะผมใช้ใช้มือถือถือข้างนะ ตอน carving อาจจะไม่ได้โยกเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมือถือจะร่วงอ่ะลองดูนี้ครับ ไป เปิดไวไป โอ้มันอ่ะ ดีเลยอ่ะนะครับ ดีเลยเออ ว่าตอนหลัง CX ของ Carver ในคนหาเล่นกันเยอะนะครับ เพราะเล่น carving ก็ได้แล้วก็ ไป pump track ก็ได้นะครับ มีความเร็วมันก็หน้าไม่แวบนะครับ นี่ดีเลยอันนี้ดีจริงๆอันนี้ยอมรับเลยว่า ออกตัวเนี่ยตอนแรกกะว่าออกตัวหนืดอยู่แล้ว ต้องปั๊มเยอะต้องต้องสะบัดทั้งตัวไปทั้งไหล่อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนได้ ปั๊มออกไปปุ๊บปุ๊บนุ่มเลยนะครับ ดีมากดีมาก เออ CX ของ Carver นี่ทีนี้โอ้จริงเขาดีจริงๆนะครับ อย่างแจ่มเลยอย่างแจ่มเลย เอาไงหมดไฟ นี่ครับโอ้โหนี่ตอนนี้เป็นฝ่าย Carver แล้ว อันนี้เจ้าของ C ตัว Green Room ที่เรารีวิวไปแล้วนะนะครับนี่ ดูนะครับ เนี่ย ดีเลยนะครับ ไป อ่ะ ก็จบคลิปครับ short review สั้นๆ บอกเลยว่าใครกลัวว่าระบบ bushing ของ Carver จะปั๊มยากออกยากนะครับ ผมว่าโคตรดี อย่าไปเทียบกับ bushing ของติดมากับของพวก ของจีนนะ อันนี้ดีเลย อันนี้ดีเลยนะครับ ดีเลย ไม่ได้อวยนะ ผมไม่ได้มีขายนะครับ แต่แบบแจ่มเลยอะนะครับ โอเคแค่นี้แหละครับ สนใจสนใจสนใจหาซื้อกันดูครับ หาตามกันดูครับ Carver Bushing CX นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ ช่องDAJAA Channel นะครับ รายการแก่อยากเซิร์ฟครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อ่า นี่ครับ มดครับมด เจ้าของบอร์ดนะครับ เมื่อกี้ Carver ตัว Black Beauty ไป นี่ เอดูนะเห็นไหม bushing ก็ เล่นเนียนเลยอะ นั่นนะหมดไฟหมดไฟโอ้โห เออ ไปไป อันนั้นนะครับ หมดไฟเจ้าของกินรูมที่ถ่ายลงมาคลิปก่อนนะ ไง นี่ครับอันนี้เราถ่ายคนอื่นได้จะเห็นว่าไม่ต้องถ่ายแต่มุมที่ผมถ่ายกับเท้านะ
My name is Aida.